พรรคเพื่อไทยถอยมาเถอะ เลิกจัดตั้งรัฐบาลเถอะโยนความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลให้พรรคก้าวไกลเข้าไป และพรรคก้าวไกลยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็รอไปอีก10 เดือน ให้สวหมดอำนาจ อย่าไปทำอะไรที่มันเข้าทางฝั่งเผด็จการ เชื่อผมเถอะประชาชนยังให้อภัยอยู่ นะอย่าไปอยาก เป็นนายกอยากเป็นอะไรแต่จน ทำอะไรโดยไม่สนคืออยากเข้าสู่อำนาจโดยไม่สนวิธีการเนี่ย เหมือนตอนที่ว่าอยากได้สสจนไม่สนอุดมการณ์เนี่ยจนคนเสื้อแดงเขาบางหมู่บ้านตอนนั้นนะเขาประกาศเลิกสนับสนุนนะ แต่คุณก็ยังไม่เคยเอาประวัติศาสตร์ตรงนั้นมาดู เพราะนั้นตรงนี้คุณก็อย่าดันทุลังเลยเพราะเขาก็บอกมาแล้วว่าเขาไม่สนับสนุน ถ้ามีก้าวไกลชัดๆไม่ต้องไปอะไรมากเรื่องมากไปทำให้มันเรื่องมากกันเองถ้าเป็นคนบ้านนอกก็ตีความจบไปแล้วไม่ต้องไปชวนกันมาคุยหรอก มันไร้สาระ นะอย่าทำอะไรไร้สาระเลยมันเด็กไปทำอะไรแบบผู้ใหญ่สิอย่าทำอะไรแบบเด็กๆนะ เขาประกาศมาเปล่าเปล่าเปล่าเข้าสองรูหูมั้งป่ะว่าเขาไม่เอาถ้ามีพรรคก้าวไกลแล้วจะไปคุยหาพระแสงแหละ นี่พูดตรงๆนะไปคุยหาพระแสงเลย เอาแบบคนบ้านนอกคิดง่ายๆเลยตื้นๆเลย พอแล้วมันไปไม่ได้เราดูท่าทางก็ไปไม่ได้แล้ว ส่วนคุณอยากให้โหวตก็โหวตไปถ้าทำไม่ผ่านคุณก็ยอมมาโยนความชอบธรรมมาให้พรรคก้าวไกลก็หาวิธีเอา ทำมาไม่ได้จริงๆอะพรรคก้าวไกลก็ยังมีความชอบธรรมอยู่ที่จะเป็น หัวหน้ารัฐบาลก็รอไปอีก10 เดือนไม่ต้องมาอ้างว่าประชาชนรอไม่ได้9 เดือน9 ปีทำไมรอกันได้ล่ะบอบช้ำกันจะตายอ่ะประชาชนอ่ะอดอยากปากแห้งกัน9 ปีนะ บอบช้ำกันแทบตายแล้วเป็นไงทำไมรอได้และอีกแค่10 เดือนทำไมรอไม่ได้รอพรรคที่เขาจะบริหารประเทศให้ดีขึ้นรอพรรคที่จะขยุ่มหัวไอ้พวกโกงอ่ะ ไอ้พวกเห็นแก่ตัวเนี่ย ทำไมคุณไม่สนับสนุนเขาแล้วพรรคนี้เขาขยุ่มหัวนะไอ้พวกโกงอ่ะ อย่าไปจัดตั้งเองเลยจัดตั้งเขาก็ไม่เอาคุณเพราะแผนนี้เขาไว้เป็นกับดักคุณคุณก็รู้ และทิศทางก็บอกแล้วไม่ต้องไปคุยให้เมื่อยดากแล้ว นี่พูดตรงๆแบบชาวบ้าน นะเชื่อเหอะ ผมว่าคนเสื้อแดงยังให้อภัยคุณนะแต่ถ้าคุณยังดันทุลังจะจัดตั้งรัฐบาลไปชวนไอ้คือคุณมองแต่ละภาคคุณดูก็รู้ว่าใครมามีประวัติศาสตร์ยังไงคุณไม่รู้ประวัติศาสตร์จริงๆเหรอ นี่คุณแกล้งไม่รู้หรือคุณแกล้งลืมหรือคุณอยากได้อำนาจจนไม่สนใจอะไร คุณต้องนึกถึงคนเสื้อแดงที่เขาไปต่อสู้กับคุณคนที่เขาตาย99ศพคนที่เขาบาดเจ็บ ไอ้เงินเยียวยาน่ะมันเป็นเยียวยาปลายทางมันตายไปแล้วแต่ถามว่าเขาอยากมีชีวิตอยู่ไหมเขาก็อยากมี นะเพราะนั้นให้พรรคก้าวไกลก็ไปเถอะ ให้เขาไปจัดตั้งรัฐบาลถ้าเขาจัดตั้งไม่ได้มันก็ยังเป็นความชอบธรรมเขาอยู่ก็รอไปอีก8อีก10 ปีก็มีแค่นั้น ในเมื่อคนที่ทำให้ทางตันมันไม่ใช่ก้าวไกล มันคือไอ้สสที่ไม่เห็นชอบกับไอ้สวในมาตรา272นี่ที่ถูกแต่งตั้งมาจากการยึดโยงจากการรัฐประหารนะ ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นปัญหาไม่ใช่ก้าวไกลปัญหาคือไอ้คนกลุ่มนั้น มันไม่ใช่มีอะไร ยากเย็นแล้วก็พูดแบบภาษาชาวบ้านไม่ต้องไปกราบเรียนอะไรหรอกเอาแบบชาวบ้านเลย เอาฟังชัดๆง่ายๆไม่ต้องไปภาษาสละสลวยหรอก นะ ก็พูดแค่นี้ในฐานะประชาชนคุณคิดได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ ร่ำเรียนสูงกันนัก บางคนก็ด็อกเตอร์เสาร์อาทิตย์ที่อยู่ในนั้นน่ะมากมายก่ายกอง ดีกรีอ่ะ กับประสบการณ์เก่าๆบางครั้งมันยุคนี้มันใช้ไม่ได้ผลแล้ว นี่ประชาชนพูดแบบชาวบ้านเข้าใจง่ายๆอ่ะนะไม่ต้องไปตีความหรอก